สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาในโหมดภาษาไทยนะวันนี้เราจะพูดภาษาไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็คือเราได้ สัญญาไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะก็คือคลิปไป ใช้เงิน 100 บาทเนาะเป็น challenge นะครับให้พี่สาวเมลี่นี่แหละครับคนสวยของเราเนี่ยนะครับ เนาะสวยสวยที่สุดประจำช่องครับผม
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็เป็นเจ้าของช่องใหม่ <laughs> นะครับ ก็คือเราไปทำ challenge เนาะที่บ้านเราไปซื้อของด้วยเงิน
ใช่
100 บาทที่ลาวเมื่อคลิปก่อน แล้วก็เราก็พูดไปว่าถ้ามีคนดู
10,000 วิว
10,000 วิวนะครับพวกเราจะ ไปซื้อของโดยพูดภาษาไทยทั้งคลิปเลยนะครับ วันนี้นะครับว่าคนลาวจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ เมื่อเวลาเราพูดภาษา
ภาษาไทยค่ะ
เนาะวันนี้นะครับทุกคน คือขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ คลิปนั้นคือแบบโอ้โหแบบ ยอดวิวนี่คือแบบทะลุแบบว่าแบบ 70,000เลยเนาะ70,000ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
<laughs> หัวเราะ
จะกลัว
นะครับ แล้วก็
บอกเลย
ทุกคนที่เข้ามาดูใหม่เนาะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์นะคะ
กด subscribe ด้วยนะครับ คือที่สำคัญก็คือกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ อย่าลืมอันนี้นะครับ พลาดไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อดูคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะ แต่ว่าเราจะกลับเวียดนามแล้วยังเหลือแต่พี่มิลลี่นั่นแหละดำไร่ดำนา เมื่อ3 วันก่อนพี่มิลลี่ก็ไม่ว่างนะครับ ทุกคนคือมิลลี่ไปทำงานช่วยเวียก งานศพญาติที่บ้านใกล้ๆครับ คือไปสวยเวียกแล้วก็ดำไร่ดำนาเราก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับพี่มิลลี่เนี่ยวันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษเนาะว่าไหม แล้วเขาจะเขินๆแบบยืนตรงเคารพธงชาติทั้งคลิปเลยวันนี้นะครับไปกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะนี่
เสียบไตค่ะ
อันนี้ กูตอบค่ะ กูจะหย่อยถุงมาช่วย ก็อีกนิดนึงกลัวอีกนิด อ่ะก็อันนี้ขายไม่เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาทค่ะ แล้วซื้อมาจากไหนคะคุณพี่ กูจะเรียกพี่ เอามึงตัวใหญ่ ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากตลาดค่ะ
อ๋อแพงไหมคะไตเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
อ๋อ
โล
แล้ว
ละ80ค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรบ้างที่ร้าน
มีส้มตำ มี
มีอะไร ไข่ดาว หนึ่งไข่หนึ่งค่ะที่ร้านมีอะไรบ้างขาย
มีส้มตำ มีไข่ มีเสียบ
แล้วก็มี ใส่กรอก แล้วก็ตำละกอ
นั่นมันเรา
แล้วก็หนึ่งไข่แล้วก็ เพียงนะ มันก็มีใบเผาพร้อม ก็มีใบเผาพร้อมพยาน แล้ววันนี้ทำนาแล้วหรือยัง วันนี้ทำนาแล้วหรือยัง
ทำแล้วแล้ว
ว่างไหมวันนี้
ไม่ว่างค่ะ ไม่รู้ไม่เห็นนี่ดิ
เสียบไตเหมื่อยไหมคะ ขายดีไหม
แต่ขายดี
อ๋อ เออแล้ววันหนึ่งขายได้เท่าไหร่คะ วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
ไม่ได้หลายดอก
แล้วอยู่กับใครวันนี้
อยู่กับแม่อยู่กับคุณลูก อยู่กับน้า สาว
อ๋อมีแฟนหรือยัง
มีแล้วจ้ะ
แล้วแฟนไปอยู่ที่ไหนตอนนี้
แฟนไปทำงานจ้ะ
โอ้ ทำงานที่ไหน
ทำงาน ว่ามันเสีย
คะ
ทำงานในเมือง
ไปกี่เดือนแล้วคะ
ไปสิถึงปีแล้ว
แล้วมีลูกกี่คน
มีลูก2 คน มันก็ กระโพดดอก
อ่ะ อันไปเจอกัน
สี่อันกัน ผู้ไม่ยาวคละสำเสียงยังมึงกะ น่ะ
อะไรขนาดนี้
เป็นกูเรียกว่า
วันนี้มาเสียบเพื่อนเขาขายของเขาขายจานไตตำละกอหนึ่งไข่ ใครไกลมาทางนี้ก็มาแวะอุดหนุนนะคะ ตำละกออร่อยมากจามไตก็อร่อยหนึ่งไข่ก็อร่อย ใจดีหน้าตาก็ดี เขาเป็น เพื่อน ข้างบ้าน
น่ารัก
น่ารักจัง มีลูก2 คนแฟนเขาไปทำงานที่กรุงเทพมหานครนะคะเขาไปไล่ หลายเดือนแล้วไปหาเงินมาซื้อนมเลี้ยงลูกเขามีลูก2
คิดถึงไหม
คนคิดถึงไหมคุณเพื่อนคิดถึง
คิดถึงไหม
คิดถึง
สามีไหมคะ
คิดถึงคิดถึง
ฝากบอกคุณสามีหน่อยนะคะว่าภรรยาคิดถึงสามีมากตอนนี้
มาเสียไวเลย
มันก็ใส่หลายๆเนี่ย มันจะได้ขายดี
โหดบ่ ลุกที่เวย ไม่ใหญ่ไม่ทำนะ
ไม่ 5 บาท
ปิ้ง ปิ้งยัง
อันนี้คือหัวใจ ไต
หัวใจ หัวใจหมู
หัวใจหมูค่ะ ทำทุกวันเลยนะที่ร้าน รับเงินอะไรบ้างคุณเพื่อน
เงินกีบเงินบาท
รับเงินกีบเงินบาท
เงินไปเถาเอง
แล้ว ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ให้หน่วยเท่าไหร่
โลละ5 บาทค่ะ
หน่วย 5 บาทค่ะ แล้ว ไส้กรอก
5 บาท
5 บาท ตำลอกอขกเท่าไหร่
20 บาท
20 บาทตำลอกอขก20 บาท
ไปจัดว่าไปไทย
ร้อนไหมวันนี้
ฮ้อนบ่ได้ร้อนฮ้อน
ร้อน เพิ่นบอกว่าร้อนหลายร้อนมากๆร้อนตับจะแตกเลย
โอ้ตก
ตก ตกตกเอ้ย ฝนตกไหมคะวันนี้
ตกค่ะ
แรงไหม
ไม่แรงค่ะ
แล้ว2-3 วันผ่านมาตกไหมคะ
ไม่ตก
ไปร้าน เผื่ออร่อยมากมาก อร่อยอร่อย เดี๋ยวสั่งตำแล้วก็กินอีก
มันหักกะอ่อนแบบว่า
อร่อยมากมาก มาทุกคน มากินด้วยกันนะคะอร่อยอร่อย น่าจะเป็นมึง มาทุกคนมากินตำหมัก ลุงอันนี้คือกระเทียมหมักเผ็ดตำหมักหุงให้กินแซ่บๆด้วยค่ะ ผู้ใดอยากสิตำแซ่บๆให้กินด้วยค่ะอันนี้คือหมักรุงค่ะหมักลุงอันนี้คือน้ำปลาแดก
อันนี้เขามาซื้อเขาต้องตามเอาเองก่อนเนาะ
อันนี้มาซื้อของแล้วมาตำเอาเองค่ะเจ้าของร้านตำหมูแซ่บ ตำเองมันแซ่บ สิตำให้ทุกคนกินนำกันเด้อพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆตำก่อนตำก่อนเอาเผ็ดก่อน มันมายังนี่มายืนนี่เลย
เอายืนก็บ่ได้อีกอันนี้กะ
อันนี้คือมะกอก
เอาเจ้าของร้านนะ
ไอ้เจ้าของร้านให้ลูกค้าเลยยังไงมีนะสิยำหัวเจ้าของยำหัวแม่ค้า อยากอะแม่ค้ามาใกล้นี่แม่ค้าอ้วนมันขี้เตา <laughs> ไม่อยากให้มันมาใกล้ ไปไกลตำเอง ตำเองตำเอง
สบายดีสิ
ไอดี
ชื่อหยังครับ
ไอแซมโก
บอกมันบอกได้เพลงบอกไม่ได้
เอาได้ไหม
แซมโก
โดยสิ
นุย
แซมโกเป็นลูกแม่ค้าบ่
โดย โดยเด้อวะ
นุย
โดย
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจเด้ออ้าวเฮ้ยกูลืมตัวนี้นี่เดี๋ยวทงขนาดกูใส่ตัวนี้โอ้ยกูเราละเมอน้ำกล่องลายเอ้า
เอาไปเพียง
ขอบใจเด้อมื้อหน้ามาอุดหนุนใหม่
ขอบใจขอบใจ
มื้อหน้ามาอุดหนุนมาซอยใหม่เด้อ
ฝากทุกคนติดตาม
ก็บอกอยู่ไอ้จอย
กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก มาซื้อทางร้านเนี่ยค่ะ นางจ้อย <laughs> ร้านดังร้านเด่นตำแซ่บ
ขอบคุณเลยค่ะ
ดี <laughs> บุรีก็ไม่ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณเด้อจ้า มาก่อนมาก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
ไปนะแม่ลูก
บาย
ดีบาย
อะไร บาย อะไรมันก็ยิ้ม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 เอ้ยอย่างยิ้ม